เย็นวันหนึ่ง สายใจกับบัว ชวนกันไปอาบน้ำที่ริมคลอง โดยที่ไม่ได้ฉุกคิดเลยว่า วันนี้เป็นวันโกน ซึ่งทางคนเฒ่าคนแก่เขาไม่ให้ออกจากบ้านในเวลาพลบค่ำ เนื่องจากวันนี้จะเป็นวันปล่อยผี สองสาวมาถึงลำคลอง ก็เป็นเวลาที่ตะวันตกดินลงไปแล้ว รอบด้านเริ่มมืดมัวสลัวลง ได้ยินเพียงเสียงน้ำในคลองไหล และพวกแมลงไพรส่งเสียงร้องอยู่ทั่วไปเท่านั้น นอกจากนั้นมีเพียงความเงียบและความวังเวง ทั้งสองรีบพากันอาบน้ำเพื่อแข่งกับเวลาที่มืดลงไปทุกขณะ แต่แล้วในขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่นั่นเอง จู่ๆลมก็พัดเข้ามาวูบหนึ่ง ทำให้ลำไผ่เสียดสีกันดังเอียดอาด ทั้งสองสะดุ้งขึ้นพร้อมกัน และรีบพากันขึ้นจากน้ำ ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที แต่ทว่าในขณะที่กำลังจะหันหลังกลับนั่นเอง ทันใดนั้นก็มีเงาร่างของชายแก่คนหนึ่ง ในลักษณะเนื้อตัวขาวซีด เสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดรุ่งริ่ง เดินเข้ามาหาช้าๆ พร้อมกับกลิ่นเน่าเหม็นอย่างรุนแรง ทั้งสองยืนตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า ขาที่จะก้าวออกไปกลับไม่มีแรง และแล้วเมื่อร่างของชายแก่คนนั้นเข้ามาใกล้ในระยะที่เห็นหน้าถนัด บัดนั้นเองหัวใจของทั้งสองก็แทบจะหยุดเต้น เนื่องจากใบหน้านั้นแห้งตอบ เนื้อตัวมีเพียงหนังหุ้มกระดูก ดวงตามีแต่เบ้าลึกโบ จมูกยุบแฟบลงไปผิดรูปผิดร่าง แน่แล้วร่างนั้นมันไม่ใช่คน แต่มันคือผีที่มาขอส่วนบุญ ข้าหิวเหลือเกิน ขอข้าวให้ข้ากินหน่อย ข้าหิว บัดนั้นเองทั้งสองก็มีอันกรีดร้องออกมาจนสุดเสียง และแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดับวูบลงไป เหมือนลมเป่าเปลวไฟใส่ไส้ตะเกียง